จากผู้อำนวยการสร้าง เจ.เจ.อับรามส์
มันมีการจู่โจม ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเคมีหรือนิวเคลียร์
เราอยู่ที่ไหน
พื้นดินใต้โรงนาผม
เอ๊ะ ขอโทษด้วยนะครับ
แขนคุณเป็นอะไรอ่ะ พยายามจะหนีเหรอ
เพราะผมรีบเข้ามา
มีผู้หญิงขอให้เปิดรับเข้ามา
คุณช่วยเธอไม่ได้ คุณจะทำให้เราตายกันหมด
เสียงอะไร
เงียบมา
เราจะออกไปได้ยังไง
นั่นคือการตอบแทนที่ผมช่วยชีวิตคุณไว้
ปล่อยฉันไป
31 มีนาคม ข้างนอกอันตราย ข้างในน่าสะพรึงกลัว 10 Cloverfield Lane 31 มีนาคมนี้